สวัสดีครับ วันนี้ทางเรานะครับจะมานำเสนอนะครับ เสาไฟพับได้โซลาร์เซลล์แบบกลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสากลมนะครับ แล้วก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ครับตัวนี้นะครับเป็นแผง all in one นะครับ มีทั้งแผงนะครับ แล้วก็มีไฟอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เป็นเสาพับได้นะครับ เราจะดึงนะครับ สาธิตวิธีการดึงขึ้นนะครับ โดยใช้สลิงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะล็อกนะครับด้วยแม่กุญแจนะครับ ตัวเสานะครับก็จะมีแม่กุญแจนะครับ แล้วก็มีตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตนี้คือน็อตยึดกาบตัวนี้นะครับ กับเสาไว้ติดกันนะครับ ไม่ให้เสาพับลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกุญแจกันเสาอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แล้วก็กันขโมยนะครับ ไม่ให้สามารถนำเสานะครับ ด้านปลายลงมาลงมาได้นะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่แม่กุญแจนะ เพียงเท่านี้ครับเรียบร้อยนะครับหนึ่งเสานะครับ นี่คือความแข็งแรงครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตวิธีการนำเสาลงนะครับ ปลดแม่กุญแจก่อนนะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็นำลงด้วยสลิงเลยนะครับ เรียบร้อยครับ